ง่วงนอนสุดๆ
จะได้มากกว่าเทไปก่อน
สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกันที่จันทบุรีนะจ๊ะ Xin chào hẹn gặp lại ở Việt Nam Ngày mai ngày mai พรุ่งนี้ Hẹn gặp lại ngày mai อ่ะ อุ๊ยทุกคนอย่าลืมโหวต Kazz Magazine ให้นะวันพรุ่งนี้ประกาศผลของรอบ ที่3แล้ว ได้ไหมขนจมูกยาวมาก สวัสดีครับผม วันนี้แต่งหน้าเบามาก แต่ชุดคือฉ่ำมากสีฉ่ำเลย หวัดดีหวัดดี เค็มมาก พอก่อน กินกล้วย ค่ะกินกล้วยรสหม่าล่า
เธอฉันมั่วถูก
เหรอเข้าได้แล้วเหรอ เย้ เย้ พี่พายอร่อยไหมไม่ได้ไปหาเลยคิดถึงแย่จริงเหรอไม่ได้มาหรอวันนี้มีใครมามั่งเนี่ย จีหลิวก่อดีคอนเสิร์ตอิงฟ้าคงก่อดีฮะ เห็นกับลัง เห็นกับลัง อะไร เป็นอะไร แบลอะไรขนาดนั้น อยากรู้ว่าเวลา LIVE IG คือมันแจ้งเตือนทุกคนปะ
ขึ้น ถ้าเปิด
แจ้งเหรอคะ
กันนั่นนะ
อ๋อแต่ถ้าไม่เปิดการแจ้งเตือนมันก็จะไม่เตือน
ไม่รู้
ชิมิชิมิ
แต่ตอนนี้โทรศัพท์หายไปไหนไม่รู้ไม่คิดเหมือน
เวียดนามไงมาเงี้ย เหมือนฟันล้มเลย อ๋อฟันไม่ได้ล้ม ฟิลเตอร์จ้ะ พี่พิมพ์นอนเหรอ
ใช่
มีโซเดียมที่จริงใจ รสหม่าล่าอร่อยอยู่นะแต่มันจะติดเค็มติดเค็มต้นปลายหวานดังนั้นใครชอบก็กินนะจ๊ะพี่มีนารอสักครู่เพิ่งมารับพี่เทียเอง
อะไรนี้
จะถึงยังอย่าเพิ่งรีบ <laughs> เพิ่งถึงพี่เทีย กำลังรอพี่เทียลงมา
เขา บอกว่าเราเปลี่ยนแผนนิดหน่อย
เราเปลี่ยนแผนนิดหน่อยไม่นิดแหละ <laughs> เปลี่ยนหมดเลย ตอนแรกมารับหนูคนที่สองไหนมาเป็นคนแรกเฉยเลย งงมาก
เพิ่มเรื่องไงไม่รู้อะ
You already in Vietnam? No, not yet. But tomorrow, tomorrow. เห็นกับหลายเห็นกับดิว
มันเล่นยาก
คอนเสิร์ตอิงฟ้าไง ยากเหรอ โอเคเดี๋ยวหนูจัดการเล่นต่อ อันนี้ขอบคุณนะคะ ขอบคุณสำหรับเกมเขาเรียกว่าอะไร อันนี้เรียกว่าอะไรอ่ะพี่เปา เกมจอยเหรอ
ไม่รู้
ไม่ใช่
ไม่ใช่
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ไม่รู้แต่
เรามีของมาเล่นใหม่บน
ของมาเลย
รถละ เออ มีของมาเล่นใหม่บนรถขอบคุณนะคะ แต่ว่ายังเล่นไม่เป็นเลยอะ ตอนแรกเกือบรอโหลด5 ชั่วโมงแล้วนะ อยากเห็นชุดตอนนี้ อะไรอะชุดตอนนี้ก็ชุดนอนงี้
ชุดนอนฮะจริงๆนะทุกคน
สภาพอ่ะ
เราจะไม่เห็นคุณพิมพ์นะ ใส่ชุดสีอะไร
ใส่ชุดสีเขียวจ้า ถามไปจังเลยแฟนคลับเนี่ย
วิดีโอเกม
ใส่ชุดสีเขียวค่ะวันนี้
เดี๋ยวจะว่าผู้ชายอยู่ข้างๆเป็นใครเป็น AR นะ
Nintendo ใช่ไหมเขาเรียก Nintendo เหรอ Nintendo หรือ Nintendo น้องไปเวียดนามไหมคะ
เคนโดอันโด
tomorrow ค่ะ ไปเวียดนามนะจ้า เจอกันเด้อเต้ากินข้าวยังวันนี้นอกจากขนม กินต๊อกโบกีที่เหลือเมื่อวานมาแล้วบ้าง5-6 คำ แล้วก็ กินขนมเมื่อกี้นี้ แล้วก็ อะไรนะ กำลังจะแกะขนมกินอีกอันนึง <coughs> ม่วงตะคอก ฉี่ม่วงอะไร ไม่ใช่สีม่วง สีเขียว พี่ปากคนมั้ง
ทุกคนเมาไพ่หลิวอย่างหนึ่งได้ปะ
ได้อะ
คือน้องอะเป็นคนที่อย่างวันเนี้ยเมื่อเช้าไปรับน้องมา น้องลืมมงกุฎนะน้องลืมมงกุฎ
โดนเผา อุ้ยฟิลเตอร์แกงมากอ่ะนะอย่างนี้ดีกว่า
ฟิลเตอร์แกงมัน ใช่ไหมใช่น้องลืมมงกุฎแต่น้องไม่ลืมขนม
โอเค
งงมาก
เราเป็นคน จดจำได้ดีสำหรับขนม
แล้วงงเธอมากนะ
โอ้ยพี่เทียมมาแล้วเหรอ
ไม่รู้
เหนียงออก
กำลังชะโงกหาอยู่ เจลลี่ทวีพานิชพันธ์
ใช่ค่ะ ไปรับส่งที่สนามบินวันที่ 24 ไม่ได้นะคะทุกคนอันนี้ต้องประทานอภัยขอประทาน โทษด้วยนะคะอุ้ยเหนียงออกเยอะมากเลย พี่เทีย
ไฮ
ไอสวยอ่ะ ฝรั่งน้อย
เอาก่อนเอาพักมาก่อนน้องเทียมไม่ลืมมงกุฎนะ
อะไรไม่อยู่ใน
โอเคค่ะ
โอเค
เอามาก่อน
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย คันเดียวเหรอวันนี้
คันเดียวแล้วคันเดียว
โปะมากติดตาเออ
หลับ ง่วงมากเลยอ่ะแล้ว
มีโซเดียม ไม่ใช่โซเดียมหรอ
กูแค่ตี 2อะไรนะ สามอ่ะ
ลงเชื่อได้เดินทาง3 ชั่วโมงนะ
ใช่ 3 ชั่วโมง
เสร็จจาก เสร็จจากนู่น
แล้วรอบที่แล้วไป
5 ทุ่มอ่ะ
อะไรนะจังหวัดไหนจำไม่ได้แล้วก็2 ชั่วโมงขึ้น3 ชั่วโมง
แล้วเข้าสวรรค์ปะ
ใช่แล้วค่ะสวัสดิ์
อันนี้ก็คือยังไม่ใส่คอนแทคเลนส์เดี๋ยวอันนี้จะใส่ของพริตตี้คาวาอี้นะคะ
ง่วงอ่ะทำผมเสร็จแล้ว
เขาจะแย้ง
อร่อย เห็นไหม พี่ปอกินได้ไหมเอาได้ไหม
เหลือหกเหลือหกแค่เพิ่งหก
งั้นวางไว้ตรงนี้เนาะพี่ปอล้วงได้เลยนะ หมายถึงล้วงขนม <gasps> อะไรอะ ขนมพร้อม
ขนลุก
<laughs> ไปเรื่อยไปเปื่อยละ จะหลับบนรถไหมลูกไม่เหลือค่ะ
ไม่เกิน2 นาทีตอนนี้
วันนี้สอนอไม่ได้ไปนะคะ มีแค่พวกเรา6-7 หนอ ให้ดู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  จบ พี่สแน็คไปไหนค่ะ ไม่รู้ค่ะสแน็คน่าจะอยู่บ้านนะคะ นะคะ จะได้ออกช่องพี่นิกกี้ไหม ต้องไปบอกพี่นิกกี้นะพาไปอยู่มาอีก <laughs> ต้องไปบอกพี่นิกกี้นะ <laughs> พรุ่งนี้ไม่ให้ไปส่งใช่ค่ะ พรุ่งนี้ไม่ให้ไปส่งที่สนามบินนะ เพราะว่าคนน่าจะบินเยอะแล้วก็อาจจะรบกวนผู้โดยสารท่านอื่นๆด้วยอะไรอย่างนี้ แล้วก็เดี๋ยวพวกหนูตกเครื่อง กินด้วยได้ไหม วันนี้เจอกันที่จันทบุรี แล้วก็เจอกันที่เวียดนาม Can you please show us พี่เทีย behind You're so beautiful behind. Take care always. Thank you. Mabuhay.
กล้วยจะหมดแล้วเหรอ
Người yêu chị đâu? Ừ. Ở nhà. Ở nhà. ขอคำหนึ่งให้เลย3คำ มุ้ยไม่ค่อยได้มาไลฟ์ในนี้เลยนะเนี่ยเอาจริง Where is Mina? I miss her going live. <laughs> พี่เทียเสียหายหน่อยสิทุกคนคิดถึง
เอาทุกคนคิดถึงพี่เทีย
มีแต่คนคิดถึงพี่เทีย อยากกินด้วยครับ มาสิเดี๋ยวป้อนนะ Have a safe trip. Thank you. อร่อยเนาะ มันเพลินดิ ใช่ไหม
มันเพลินดีหนูคนที่ไหนนะ
หนู คนอีสานของแท้นครพนม โอ้ยทำไมแสงไฟนี้สวยน่าถ่าย TikTok เล่นจัง
แสงแดดค่ะ
มันสะท้อนจากรถยนต์มาใส่หน้ารถสีเหลืองแท็กซี่ ฮูดใหญ่ๆแบบนี้หนูบอกพิกัดทีอุ้ยอันนี้แฟนคลับซื้อให้ค่ะ
พี่ไผ่อะไรไม่ได้มาอะไรนะ
นะ
ไหลเรือเหรอคะ
ไหลเรือเอาไม่ได้ไปค่ะที่นครพนมเสียดายอยู่ติดไป เวียดนามแทนละ อ่านมินด้วยนั่งรถไปด้วย <laughs> หนูไม่ใช่คนขับไงหนูก็เลยอ่านได้ถ้าหนูเป็นคนขับหนูก็อ่านไม่ได้อ่ะ สวัสดีค่ะอยากเห็นพี่พิมพ์พี่พิมพ์น่าจะหลับแล้วหรือเปล่าเงียบไปเลย น่าจะทำธุระอยู่
มาทำพิมพ์หลับแล้วหลับแล้ว
หลับแล้ว โหหลับไปเหมือนกันนะ
เขาต้องกักตุนพลังงานเขาแบบต้องไปทำภารกิจที่ยิ่งใหญ่
เพิ่งขึ้นมา หลับเลย พี่โดนคิดถึงจัง Hi Liu, when will you visit Philippines? I don't know. ไปไหนไปจันทบุรีค่ะ Mexico. But now I got a lot of energy. Thank you ไผ่หลิว ไอรีนสวัสดีค่ะ ไปทำงานไม่ได้ไปเที่ยวอ่ะ อยากไปเที่ยวพาไปหน่อยได้ไหม ยังไม่ออกจากกรุงเทพเลยค่ะตอนเนี้ย เจอกันกาญจนบุรีกาญจนะ กาญนะจ๊ะบุรีธันวาคม เจอกันค่ะ ช่วยวันนี้ไว้ใจได้กะวันนี้ไว้ใจได้เลย วันนี้ไว้ใจได้แบบของแท้แน่นอนไม่พูดเล่น วันนี้ชุดแบบสีแบบ บอกตรีมได้เลยไหม
ก็มาบอกให้รอดู
อ้าวบอกได้เลยไม่เห็นต้องกักเลยสี ธีมสีชุดวันนี้นะคะสีเหลือง เราดูเลย วันนี้ธีมสีเหลือง สาวๆทุกคนจะใส่สีเหลืองเหมือนกันหมดเลย จันทบุรีจะมีไฟหลิวแล้วไว้ใจได้วันนี้ชุดเรียบร้อยมากเพราะว่า ตอนแรกจะใส่อีกชุดหนึ่งบอกตามตรงแต่ว่า มันไม่ทัน
พรุ่งนี้เราก็อยู่ไทยแบบเหงาๆเพราะไม่มีคนกวน
อ้าวไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูจะแวะมากวน ทำงานจู้ๆขอบคุณนะคะ น่ารักจุดๆ น่ารักจุดๆไฮไอรินอุ้ยมีคนรู้จักพี่ไอรินเยอะมาก
มีนายยังดูอยู่มั้ง
ไม่น่าดูน่าจะหลับรอละอันนั้น <laughs> สบายดี Love you from Indonesia ขอดูท่าแมว อุ้ยแต่วันนี้ชุดไว้ใจได้จริงๆไม่แหวกอะไรเลยอะปิดถึงคออะวันเนี้ย
ที่จะส่งมา
หนูกำลังหาชุดที่จะไปดู MGI อยู่ไม่รู้ว่าจะใส่ชุดอะไรดี ฟิลเตอร์ไม่โปะเท่าไหร่แต่ลอยเลย Where do you go to Chantaburi Province เห็นมิ้นหนูไหมหน้าพี่ไผ่ลอยมาก ฟิลเตอร์โปะขั้นสุด
อืม
แกงไหม <laughs> โปะขั้นสุดเลย โอเคทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตลงไลฟ์ละ แวะมาทักทายเฉยๆเดี๋ยวทุกคนบนรถน่าจะเริ่มหลับกันนะบ๊ายบายนะ ไปพักผ่อนไปพักผ่อน